โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะผมนะนี่เดี๋ยวนี้เอาตัวอ่า จอห์นเดียนะผมนะกดจะนึกได้ เดี๋ยวจอห์นเดียออกไปขุดร่องน้ำนะผมนอนร่องน้ำอ่าที่ ที่ในเมืองนะผมนะในเมืองนะผมเดี๋ยววันนี้เอาออกไปเลยเพราะว่ารีบนะทุกคนนะรีบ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 มาไม่ไม่ถึงกับรีบมากหรอกนะผม <laughs> วันนี้เป็นแท็กยางนะทุกคนวันนี้เอาเป็นแท็กยางไปนะครับผม ครับนี่เป็นแท็กยางไปเลยนะครับผม ว่าแท็กเรามีเยอะนะครับผมนะนี่ แท็กยางครับไม่ทำร้ายถนนวันนี้เอาเป็นบุกกี้เล็กไปนะครับผมนะ เอาเป็นบุกกี้เล็กไปนะครับผมนี่ วันนี้ บุกกี้เล็กๆนะทุกคนเพราะว่าจะเอาไป เอ่อทำการในนี่ทำการขุดร่องน้ำนะไม่ต้องใช้บุกกี้เล็กนะผมนะไป เดี๋ยวเดินทางกันเลยครับผมนะจะจ้วกันเลยทีเดียวนะครับผมไปกันเลยบุกสเปกันไป นะครับผม <laughs> โอ้โห บูซิ่งไปแล้วผมซิ่งก็จวดไปเลยครับ ว้าว ตัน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 โอ้โหอะไรวะเนี่ย ไปซอยสุดท้ายแล้วก็ เลี้ยวมานี่ เฮ้ยเฉยเฮ้ย ตัวหนังสือจอเดียไอตัว อี แม่งโผล่มาในรถเลยอ่ะทุกคน ตัว อี โผล่มาในรถเลยครับ หลบหน่อยพี่หลบหน่อยครับเอ้ยเหยียบแปะเรียบร้อยครับผม มึงไม่หลบเราลูกพี่โอ้ย จะมาหาอย่างเดียวลูกพี่อะนะผมนะ ตอนนี้ยังยังยัง อันนี้คืออะไรครับเนี่ย อ๋อหน้างานเราอยู่นี้ทุกคนครับโอ้โหแคบมากเลยเยอะชน โอ้โหกูจะไปจอดยังไงวะเนี่ย จะไปจอดตรงไหนวะเนี่ยลูกพี่ โอ้จะไปจอดยังไงวะเนี่ยจอดแม่งตรงนี้แหละนะผมนะ จอดมันตรงนี้แหละนะผม โอ้โหดูดิเดี๋ยวลงไปดูหน่อยดิ เฮ้ยมุดไม่ได้มุดไม่ได้โอ้โห เราต้องมายืนยืนตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวเอาตัวแท่งนี้ออกก่อนเอาเคียวออกไม่ได้ซะด้วยเดี๋ยวแมคโครดันออกเอาก็ได้นะไม่เป็นไร เพราะว่าเราเราต้องไอ้นี้นะทุกคนนะเราต้องแบบอ่า ไอเดี๋ยวดูกันครับผสมจริงครับเราต้อง อ่าหัน หันตัว อาร์มอะตัวบูมอะไปด้านข้างนะทุกคนนะเดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยวขออนุญาตลงรถก่อนนะครับผม เออ เราต้องหันตัวบูมตัวอาร์มอะไปด้านข้างนะครับผม ขออนุญาตขับมุมมองนี้เลยแล้วกันนะผมนะโอ้โหฟันแม่ง ฟันแม่งขี้เหร่ใช่ไหมเลย เออเจนเจนเจน ไอตัวไอผานหน้ามึงก็ไอ้นี่ซะเหลือเกินนมาแล้วลูกพี่ครับมาแล้วครับเอาสวัสดีครับเจ๊ไปไหนครับเจ๊โอ้โห เดินชิวเลยนะเจ๊นะ เจ๊แกเดินชิวว่อนเลยนะผม เอ้ยเอาเอาเอานี่ออกดิเอาเอาตัวไอ้นี่ออกก่อนนะนี่ เอาออกก่อนเอาออกเครื่อง นะผม เครื่องมากเลย เอาก่อนเอาก่อนเออเอาก่อน เอาก่อนเอาก่อนลูกพี่เอาก่อนเออเอาก่อน เฮ้ยทำไมมันหน่วงอย่างนี้วะเนี่ย ออกก่อนลูกพี่ออกก่อนออกก่อนเออ เราจะยกออกมันไม่ออกนะทุกคนมันต้องไอ้นี่ แล้วรถแม่งไอ้ผานตัวนี้มันก็เดือเดียงด่างซะแล้วกัน เดี๋ยวไปเอาออกแม่งซะเลยนะ ผมไม่ผมไม่รู้ผมไม่รู้ตัวปรับ ตัวการตั้งค่าของมันนะผมก็เลยปรับไม่ได้นะ ไม่รู้จะหาตัวไหนอ่ะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะผม ไม่รู้จะหาตัวไหนดีตัวปรับผานเนี่ย นะครับผม โอเค มาอะไร เฮ้ยคลิปหายแล้วเราเราจะตกกันได้เนี่ย เราเราต้องยืนหมิ่นหมิ่นครับทุกคนครับยืนหมิ่นหมิ่น จากนั้นก็กดตัวเอ็กครับทุกคนครับปื้อ แม่ นี่ครับผม รถเราก็จะเอ่อเป็นอย่างนี้นะครับนี่เราก็จะขุดแบบนี้นะทุกคน ขุดแบบนี้เลยนะครับนี่ เราจะขุดอย่างนี้นะครับ นี่ เราจะขุดเอ่ออย่างนี้เลยนะครับนี่ เสร็จแล้วก็วางไว้แถวๆนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็วางท่ออยู่ดี เฮ้ย เอ้า ชิบหายแล้วไง เอาเอาวางไว้ฝั่งนู้นก็แล้วกันเนาะ คือผมมองอย่างนี้มันมองไม่เห็นเลยนะทุกคน คือตามจริงมันต้องเบี่ยงมาฝั่งนี้นะฝั่งประตูนะมึงเบี่ยงไปฝั่งนู้นมันจะมองเห็นได้ไงวะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย มันต้องเบี่ยงมาฝั่งประตูดิ <laughs> ลูกพี่ เออ เอาเทได้ครับผม มันต้องเบี่ยงมาฝั่งประตูดิมันทำได้เปล่าเนี่ย มันไม่ได้อ่ะมันทำไม่ได้อ่ะ ทำไม่ได้อะทุกคนครับ มันมันเบี่ยงมาไม่ได้วะ มันต้องเบี่ยงมาฝั่งประตูนะทุกคนนะโอ้โหมึง แล้วเป็นเบี่ยงอย่างช้าเลยลูกพี่เอ้ย มายังไม่มาอีก มันต้องเบี่ยงมาฝั่งประตูนะทุกคนมันถึงจะถูกต้องนะครับผม เออมันมีแค่ตัว X ตัวเดียวอะโอเคไม่เป็นไรช่างมัน นะครับผมนะ เราดูอย่างนี้ก็ได้นะครับผม แม มา ขุดอย่างนี้ก็ได้ครับทุกคน <laughs> ขุดไม่อย่างนี้เอา นะครับผมขุดอย่างนี้เออเอาไป ขุดมันอย่างนี้เอา หากินมันอย่างนี้เลย นี่ครับผม มันก็จะเบี้ยวๆนิดนึงนะทุกคน บุ้งกีตัวนี้มันขุดได้น้อยนะครับ เจอเอ้ยเขีย เฮ้ยโอ้ ได้เยอะอยู่นะเร็วอยู่นะเนี่ย เนี่ยเราเราต้องหันแบบนี้เลย เราต้องหันมองแบบนี้นะทุกคนนะ เฮ้ยสามารถอ๋อเปิดไฟอย่างเงี้ยได้นี่หว่า โหแต่ว่าตอนขุดอะไม่เห็นเลยนะ ไม่เห็นเอาซะเลยนะเนี่ย แต่ว่าถ้านั่งนั่งขับจริงๆอ่ะมันเห็นอยู่ครับมันสามารถเอื้อมมองได้ แต่ว่ามันไม่มีใครเขาทำ เขาหันมาบังแบบนี้หรอก มันไม่มีใครเขาเอ่อหันหมุนมาทางนี้หรอกมันต้องหันมาทาง ทางที่ตัวเองมองเห็นดิ นะครับผมเอามึงไปไหนเนี่ยพี่โอ้โห เดินชิวแล้วบุกกี้จกซะมั้งเนี่ยนะครับผม เฮ้ย มองไม่เห็น ซาดาวนะทุกคนนะซาดาวนะผม หรือเราจะกลัวมาเดี๋ยวกลัวไม่ได้อันตราย อันตรายนะผม <laughs> นี่ครับผมเบี้ยวๆตักเบี้ยวๆอย่างนี้เลยครับทุกคนครับ เนี่ย เจอตักแมงเบี้ยวๆอย่างนี้แหละนะครับผมเฮ้ยมันขับยากนะแบบนี้จะว่าไปเนี่ย มันหลงได้นะครับผม เจนเจนขับยากขับยากขับยากมันหลงมันหลง แต่มันแต่มันก็ไม่หลงหรอก อ๋อนี่ไงมองเห็นดินแล้วมองเห็นดินแล้วโอเค ฟืบ โอ้ยรถเร็วจังวะ เร็วมากเลยนะรถน่ะ เร็วไปก็ไม่ดีนะลูกพี่นะ ปื๊ด ปื๊ดเออได้ดินแล้วได้ดินแล้วโอเคได้ได้นิดเดียวก็เอาวะ เฮ้ยลูกพี่ขยับออกให้หน่อยลูกพี่ เดี๋ยวผมไปขออนุญาตขยับขยับรถออกก่อนแล้วกันนะผม ขยับออกหน่อยลูกพี่เออมันต้องนี่เลยมันต้องอย่างนี้ดิ รถแม่งสตาร์ทอย่างช้าเลยครับทุกคน โอเคได้ละ ไปเลยออกไป ออกก่อนแล้วกันนะผม โอเคแล้วมันรถในเมืองมันไม่มีรถวิ่งเลยวะเนี่ย ในเมืองไม่มีเห็นมีรถวิ่งเลยวะเนี่ย โอ้นี่เป็นเมืองเป็นตลาดเลยนะคุณ เขาน่าจะทำร่องระบายน้ำใหม่นะอันนี้เครื่องอะไรนะเนี่ย อ๋อเครื่องสูบน้ำครับผม มาเอาใหม่ดูดิ จื้อ ไอ้ทำไมเราไม่เดินเลยวะเนี่ย อ๋อ กดอะไร กดอะไรไม่ให้เด้งวะ ไม่มีเหรอ ไม่มีนะมันเด้ง แวบนี่ ถ้าเราจะกวมนี่ผมคิดว่ามันจะ ไอ้นี่นะ นี่ ทำงานก็ต้องทำเอียงเอียงทำเอียงเฉียงอย่างนี้แหละนะผมนะ เออต้องอย่างนี้เลย โอ้โห ทำงานต้องทำเฉียงเฉียงนะทุกคน เฉียงเฉียงเอียงเอียงอย่างนี้แหละเออ ไปเลยเว้ยโอ้โห เฮ้ยเอาไม่อ๋อเราสามารถเหยียบได้นี่หว่า ผมว่าเรากลัวมาดีกว่าทุกคน ทดลองอุ้ยกลัวไม่ได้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  ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้ ทำไม่ได้นะทุกคนกลัวไม่ได้กลัวไม่ได้ แมป ปุ๊บ เต็มแล้วเต็มเร็วชิบหายเลย บุกี้เล็กๆนะครับผม ขออนุญาตเทดินนะครับผมไปขออนุญาตเทดินนะครับ บ้านใครไม่รู้เทไว้ก่อนละ เทไว้ก่อนแล้วผมนะ วันนี้เอาแตกยางมาไม่ต้องกลัวนะครับเดินสบายเลย ปุ๊บ มันขุดลึกๆกว่านี้อีกไหมวะ แวบ โอ้ อันนั่งขับกันแบบนี้เลย <laughs> คือตาคือหน้าขับไปอย่างนี้แล้วแล้วหัวเนี่ยมามองอย่างนี้นะทุกคน เนี่ยหัวมามองอย่างนี้นะครับ ปึ๊บเอาเต็มแล้ว บุกกี้แม่งอย่างช้าเลยหัวเอามามองเนี่ยฝั่งนี้นะ แล้วแม่งใครพาเขาหันมาฝั่งนี้วะ เออเขาต้องหันมาฝั่งนี้ดีเนี่ยเวลาขุดมันจะได้ขุดง่ายๆเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวเลยลูกพี่นี่ไม่ไหวเลย ใครออกแบบรถวะเนี่ย ปึ๊บนี่เราต้องหันมามองอย่างนี้นะทุกคน ปึ๊บนี่ แวบนี่ เทไปเลย ปึ๊บ แวบ เอ้ยอย่าดึงดิ อย่าดึงดิใจเย็นดิลูกพี่ อ่า ปึ๊บโอ้โห นี่ใช้ใช้รถใหญ่ไม่ได้เลยครับตูนถ้างานแบบนี้ครับ ต้องใช้รถเล็กครับ รถเล็กๆยังทำงานยากเลยเอ้ยตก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 ชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เกือบไม่รอด อ๋อมันมันเบียดไม่ได้มันเบียดไม่ได้ มันเบียดไม่ได้แล้วมันเบียดไม่ได้แล้ว โอเคได้อยู่ครับผม จอห์นเดียทุกคนครับอยู่กับจอห์นเดียนะครับผม จอห์นเดีย ดี เอ็กซ์ สองสองห้า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค แม่ปึ๊บโอ้โหมึงอะไรของมึงวะเนี่ย ปึ๊บโอ้หมุนโคตรเร็วอ่ะโอ้โหเอ้ ปึ๊บ อ่าค่อยๆตักอ่าโอเคเต็มแล้วก็ขึ้นครับผม ขออนุญาตเทหน้าบ้านนะครับนะบ้านใครไม่รู้ไม่ใช่บ้านผมอ่ะ เจอโอ้ลงลึกมากเลย แม่โอ้ลงลึกชิบหายเลยวะว้าย เทฝั่งนี้ได้ไหม เทมั่วตัวไปหมดเลย นะผมเทมั่วไปหมดเลยผมเนี่ยเออ นะผมรอได้กี่นาทีวะเนี่ยสิบสาม ไปอีกสักนิดหนึ่งครับผม ดูกันเพลินๆไปนะนะครับผม ตักยากมากครับโอ้โหทุลักทุเลชิบหายเลย แวบนี่โอ้โห ทุลักทุเลมากครับ เฮ้อ ว้าย เฮ้ยลูกพี่มึงไปเดินอะไรตรงนั้นน่ะลูกพี่มันใช่ทางเดินคนไหมน่ะ ตบกระบาลแม่งครับทีไหม <laughs> เดินไปตบกระบาลเพี้ยนะผมนะ ใช่ทางเดินซะที่ไหนอะ แฟบ เฮ้ยเจ๋ย ไปได้พี่มองอะไรลูกพี่มองอะไรอะ มองอะไรลูกพี่มองอะไร ลูกพี่มองอะไรเนี่ยลูกพี่ เออลูกพี่มองอะไรก็ไม่รู้นะครับ ปึ๊บโอ้โห เนี่ยถ้าถ้ามันมองเห็นมันจะขุดง่ายกว่านี้นะครับ อันนี้มองอะไรไม่เห็นเลยครับผม มองอะไรแทบไม่เห็นเลยครับ เฮ้ยเจ๊โอ้โหเจ๊แกได้ไปไหนเนี่ยครับเจ๊สวัสดีครับเจ๊นะครับผมนะ เจ๊เดินไปไหนไม่รู้ครับ เฮ้ยดินเรามาถึงไกลแล้ว เออผ่านชนไปเลยครับทุกคนครับ ผ่านชนไปเลย ปึ๊บปึ๊บนี่ โอ้โห อุ้ยชน โอ้โหจอนเดียทุกคนนะ รถขุดเล็กจอนเดียนะผม เอามึงจะไปไหนเนี่ยเอา มั่ว โอ้ย ปึ๊บอันนี้มันขุดเขาจะขุดทำอะไรวะเนี่ย วางท่อใหม่เหรอ น่าจะท่อแตกแล้วเดินระบบท่อใหม่นะผม น้ำขังเฟื้อเลยนะ คุณพี่ เอาสวัสดีครับพี่โอ้โห แม่แต่งตัวไปทำงานแล้วไงเนี่ย นะผมมาทำงานด้วยกันไหมครับ มาขุดดินด้วยกันไหมครับนะผม ขุดดินชิวๆนะทุกคนนะ โอเคผมสำหรับรถขุดเล็กนะครับเดี๋ยวจะปิดไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนนะ นะผมเพราะว่ามันขุดยากเหลือเกินนะครับผมดูดิ เดี๋ยวเรามาขุดต่อในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะผมไปสักครึ่งหนึ่งนะผม ไปไหนครับพี่เฮ้ยร้านอะไรวะนะอุ้ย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  อุ้ยทำอะไรครับเนี่ย ทำอะไรครับเนี่ย แม่มานั่งคนเดียวซะด้วยนะเนี่ยพี่นะโอ้โห เจอกันใหม่คลิปหน้าเอาไอเอาที่ผมมาเทผมเทตรงนี้เหรอเนี่ย ที่ผมเทดินลงผมเทตรงนี้เหรอเนี่ยโอ้โห ว่าเทไหนพี่ไปไหนพี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะผมสวัสดีครับ